ก็มารีวิวกันสักทีจากรีวิวกันดั้มกันดั้มกันดั้มมาก็คือ VEB ศูนย์ สี่ ซึ่งมาช้าคนอื่นเขาก็คือผมเพิ่งสั่งแล้วก็ ใจก็คือคิดอยู่ว่าจะจัดอะไรดีจะเอาอะไรดีคือใจอ่ะมันมีสอง clan ก็คือ clan เกียร์แล้วก็ clan เกียร์นะแล้วก็เกียร์ โก ทุก clan เลยคือทยอยทยอยซื้อ ก็มันก็มาจบกับอันนี้ก็คือ ตัวเอเซล โกเอเซลก็เดี๋ยวอนาคตจะเป็นเกียร์ซึ่งจะมาช้าหน่อยแต่ก็ คุณรู้ซะมีแน่ ซึ่งอันนี้คือคุณเห็นไหมผมได้ทำการเอา playmat มาแล้ว เดี๋ยวผมหาของ Vanguard ก่อนก็คือผมหาได้แค่ของบัดดี้ไฟอะแต่ของ Vanguard อะ <laughs> ไม่รู้จะหาอะไรไหนดี เราคิดว่าเดี๋ยวรออะไรก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ playmat Vanguard มารีวิวเอามาวางให้ตอนรีวิว Vanguard ก็ Vanguard บัดดี้ไฟก็บัดดี้ไฟหรือมันมีไหมลายครึ่งอะครึ่งนึงเป็นบัดดี้ไฟครึ่งนึง Vanguard ถ้ามันมีก็โอเคเลย ก็ gift แปดใบซึ่งนะ gift แปดใบก็ปกตินะก็คือ ใส่เยอะอยู่น้อยมานี่แหละเพราะว่าอนาคตก็มีตัวปั๊ม gift นะผมบอกเลยอนาคตมีปั๊ม gift นะครับไม่มีแค่ gift อย่างนี้นะ มาเดี๋ยวให้ดูเกรดศูนย์ก่อนตัวเริ่มจะเป็นตัวเริ่มจาก ที ดี ก็คือตัวเริ่มจากตัวตัวเริ่ม ที ดี ซึ่ง เฮ้ยไม่ใช่ตัวเริ่มตัวที่เอาไว้เล่นกับเอเซลอะซึ่งชื่อเดียวกันก็คือคลิฟชื่อเดียวกันเลย trigger ผมจะใส่เป็นอย่างละสี่นะก็เป็นคิสี่ดอสี่ดอสี่คิสี่ front สี่ heal สี่ ซึ่ง เอาจริงนะถ้าเราคิดว่า พี จี เราใส่กินเกตหนึ่งอ่ะไม่ต้องใส่ดอเยอะเพราะว่า หนึ่ง deck นี้ front สำคัญมากกว่าดอ คิก็เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าจะใส่ประมาณนี้แหละก็คือ หยวนหยวนกันหน่อยก็คง ใส่เป็น เอาดูก่อนว่าดอมันสำคัญเพราะเราเป็นดอ พี จี เนาะก็โอเคแต่ไม่กินที่ก็แต่ก็คือใส่อย่างสีเนี่ย ก็เหมือนคิดว่าเราใส่ stand มาร์กอะก็อย่างเงี้ยผมเพราะว่า อย่างงี้จะเน้นการไม่ได้เน้นเหมือนโกเหมือนไอตัวอควาหรือตัวโนวาที่มันลุกลุก แต่อันเนี้ยมันมันไม่ได้ลุกไงแต่มันลงเรียบ่อยเฉยมันแค่ตีปุ๊บมันลงเรียเลยอะ ซึ่งมันเลยว่า ดี สายนี้เอาง่ายคือกล่องนี้นะ อารมณ์ก็คือเหมือนคุณซื้อ บี ที ซื้อ ที ดี กันโม โดยที่คุณไม่มีฟอยล์หน้ากันโม แล้วก็ซื้อ บี ที ศูนย์หก ก็คือมีการ์ดจาก ที ดี ก็คือเป็นการรีภาคอ่ะ ก็จะมีของโน่นที่มาปนเปกันมาเห็นมาผมก็มาดูเกรดหนึ่งก่อน เกรดหนึ่งก็คือนี่เลยกาเลตครับเอาจริงนะผมเล่นโกมากาเลตใส่แค่ตอนตอนนั้นไหนตอนศูนย์สองตอนที่มันยังมีเอเซลอะแต่แต่หลังๆเริ่มไม่ค่อยใส่แล้ว เพราะว่า มันมีตัวดีกว่า แต่ก็ใส่มาอยู่นะอดีตอะโกเอเซลอะต้องใส่มาอยู่เพราะว่าไว้ซีพีไรได้ ของสายพรีเมียม ซึ่งอันนี้บอกเลยจากพรีเมียมโคตรดี ถ้าใครมีของพรีเมียม คุณซื้อพรีเมียมมาเดี๋ยวจะพรีเมียมให้ดู อนาคตมีแน่ ที่ก็คือไม่เน้นไม่เน้นแบบว่าสไตล์แต่เน้นในการเอาแวนเทสาลุกหนักครับผมโอเค แล้วก็เป็นหนึ่งอีกเป็นอีกเป็นนึงคือเป็นหนึ่งที่ผมไม่เคยสนใจนะแบบเวอร์ชันเก่า แต่เวอร์ชันใหม่ skill ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีจนต้องใส่สี่แล้วก็กระต่ายน้อย ซึ่งบอกเลยว่าของมันต้องมีครับผมบอกเลย ของมันต้องมี มันจะเสียบาสเถอะ มันคือและ จั่วหรือ counter charge ก็ถ้าเราคิดว่ามือ แต่ว่าระยะมือคงไม่น้อย เท่าไหร่เพราะว่า เราคงไม่ลงเปียปุ้งป้าปุ้งป้าแต่บาสนี่ก็บาสก็ไม่เยอะเด็กงี้คือโซน้อยแต่ไม่มีตัว soul charge ให้ ซึ่งงงว่ามันไม่มีวะ ทำไมมันไม่มี ผมก็งงกันนะ ตอนที่ผมซื้อผมดูแรกๆเออโซไม่กินวะ แต่ทำไมโซมันน้อยอย่างนี้ แล้วก็ของดีเลยมาดูกัน เกรดสองผมใส่งงๆหน่อยคือใส่ตัวนี้หนึ่งใบ ตัวชื่อว่าทอบูส แล้วก็ตัวสิงโตนำโชคของเราตัวนี้ใส่อย่างละหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้มันเอาไว้กับเอาไว้สำหรับกันแล้วก็ลุกบางที แล้วก็ตอนนี้เอาไว้ลุก ส่วนที่เหลือนี่คือ support หมดเลย ตัวนี้ก็ support จากมือ skill blast หนึ่ง call การ์ดนี้จากมือแล้วบวกห้าพันซึ่งมันตีสิบสี่ซึ่งหมดเลยว่าสิบสี่นี่ถ้าปกติไม่แรงนะแต่ถ้าเป็นของ V นี่คือโอเคอยู่ใส่สามใบเพราะว่า skill มันลากมือไง จะเสียบาสก็ใส่สามก่อนแล้วก็ใส่วิเวียสี่เพราะว่ามันเล่นง่ายแล้วลงง่ายซึ่งโกงอย่างนี้แล้ว ก็คือเผื่อเราเจอสายยิงอ่ะเอามามีตัว search หน่อยก็ดี แล้วก็ตัวนี้ combo กับวิเวียได้ ตัวนี้ก็คือถ้าเราเล่นใช่ไหมถ้าเราเล่นนะตอนเบอร์แมน ตอนเล่นง่ายๆนะ เล่นง่ายๆเลยก็คือเรา call เราอัญเชิญตัว เราลงตัวตัวนี้ใช่ไหมและแล้วก็ลงแล้วก็ skill เรียกเบอร์แมนมาอีก ถ้าเราเปิดได้โชคดีเจอเบอร์แมน เอาเราลงมาก็จะบอกเท่าไหร่นะบวกมาสามพันก็โอเคตีหมื่นสอง แล้วก็บอกให้ แล้วก็ตอนนี้จะบวกสามพันอีกก็เอาไว้เป็นตัวเล่นตีได้อันก็เด็กงานไม่ต้องห่วงมันมีกิฟต์ Excel มันเพิ่มพลังในเรียเก่าแล้ว ก็เลยคิดว่าดีอย่างนี้ จัดอาดูเก้าเก้าหน่อยคือเกรดสองมันจะเยอะกว่าปกติขั้นต่ำอะ ใส่สิบสี่ใบเลยเพราะว่าเกรดสองมันเล่นเยอะ เกรดหนึ่งอะที่ผมใส่อย่างนี้คือ ไอตัวที่เหลือมันเป็นเกรดหนึ่ง พี จี กับเกรดหนึ่งตัวตัวแบบวานิลาตัวยืนแปดพันอะ ตัวที่เหลือยืนเก้าพันอะซึ่งมันไม่โอเค ถ้ามาใส่จริงๆนะใส่ตัวอื่นเล่นดีกว่า มาเอามาใกล้ๆกันหน่อยโอเคเกรดสามไม่ง่ายนะเอเซล ใครใส่แบบ วี อาร์ เรื่องของเขาใส่แค่ธรรมดาพอ ครับผมมีคนทำหา วี อาร์ เยอะนะแต่ผมธรรมดาที่สุดละ เพราะว่า อันเนี้ยเอเซลเนี่ย ถ้าเล่นในอนาคตมันก็ใส่แหละแต่มันคงไม่ใส่บุ้มบ้ามเพราะว่าอนาคตนี่คือเอเซลเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือน main ฐานอะ มันคือตัวโดดโดดเสร็จแล้วค่อยให้เอเซลอีกร่างหนึ่งมาโดดแทน ซึ่งมันก็ดีแหละแต่ก็แต่ก็คือ ต้องคุมก็ดูระยะเกมด้วยบางทีถ้าหวังว่าเริ่มก่อนดีสุดเพราะว่าถ้าเราเริ่มก่อนนะ เราจะ ride เร็วกว่าซึ่งเราไล่เกรดสองปุ๊บ skill ใช้ skill ต่อเลยลงเอเซลปุ๊บ มันยืนเกรดหนึ่งเรามี gift แล้วแต่มันลบพลังรู้สึกลบได้แต่ว่า ไอ้ลบได้อะไม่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 ได้เสียหายอะไรเลยกับ deck นี้ มันตีแล้วลงเรียนต่อคือมันตีแรงกว่าอะตีแรงแต่หนึ่งได้ก็โอเคอะแล้วก็แล้วก็มี skill เพิ่ม rear ด้วยก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม rear แทนกันถือว่าโอเคกับเอเซลเป็นเกสายที่โอเคมาก แล้วก็ซักกาโม อดีตเคยใส่นะใส่ไว้เล่นอดีตนะแล้วก็อนาคตนี่คือมานี่ skill ดีเลยช่วยจั่วแต่เสียบ้าเหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้เลยอนาอดีตนี่โกพาลินเนี่ยตอนตอนภาคสองอะแม่งใส่กับทุก deck เพมินอ เพมินอตัวนี้เป็นตัวโดด ride แต่ว่าดูข้อค่าคอนะ soul blast สามซึ่งหมายความว่า ตัวนี้อาจเล่นไปไปเกมอาจจะ เล่นมันเล่นมันไม่ใช่ตัวเล่นปลายเกมมันเป็นตัวเล่นต้นเกมมากกว่ามันคือตัวที่เราเราต้องรู้อนาคตว่าอนาคตจะมีตัวช่วยไหมถ้ามีตัวช่วยตัวนี้น่าใส่เอาไว้โดดได้ ก็โอเคเนี่ยใส่หนึ่งไว้แล้วก็ตัวนี้สิงโต ใส่มาไว้ทำไม เอาไว้เพิ่มพลังซึ่งไม่ใช่เอาลงแวนนะเอาไว้เพิ่มเอาไว้ เพิ่มพลังแต่ว่าเรื่องกลัวไหมว่ามันจะลงแวนไหมไม่กลัวเพราะว่ามันโดดไลท์ เราจั่วเรามีเรามีอะไรต่างๆซึ่งมันคงไม่ลงโอกาสน้อยหน่อยลงเป็นเทมินอลก็โอเคมี Excel ให้ skill มันก็ตีแล้วมันเอา rear กลับขึ้นมือก็โอเคซักกะโมก็คือ skill มันลงจากมือ บาสจั่วแล้วก็คอกันหนึ่งใบก็โอเค แล้วก็เราค่อยรอเอเซลคือไล่ทับไปเรื่อยรอเอเซลลงมาก็ได้ ตัวนี้มาก็เดี๋ยวอนาคตในศูนย์สามเดี๋ยวก็เจอตัวใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าผมซื้อนะ ไอตัว ซี พี อ่ะ ซึ่งมันซื้อ ซี พี ปุ๊บ มันก็คงมี full ของศูนย์สามนั่นแหละส่วนไลออนก็ full โอราเคิลก็ full นารุเกือบ full ขาดแค่ พี จี ซึ่งซื้อตามก็ได้ โอเคสำหรับ deck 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 list คราวนี้นะ ไม่บังคับว่าคุณต้องจัดตามผมนะ คือใครมีจะจัดยังไงจัดเลย ใครจะจัดใส่แบบเกาๆก็ได้ใส่เอเซแค่ใบเดียว ก็ไม่ผิดนะ เพราะผมให้ตัวอย่าง deck ก็โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ผมก็ฝากกดใจ subscribe กดแชร์ผมก็คลิปหน้าก็คงเป็นบรรยากาศแล้วแหละคงเป็นบรรยากาศช่วงเนี้ยคงเป็นบรรยากาศช่วงนี้คงมีแล้วก็มีกันดั้มก็คงรีวิวตัดไปตัดมาหน่อยผมโอเค ก็คลิปนี้ ฝากกดใจ subscribe กดแชร์ผม กดติดตามด้วยนะครับ โอเคเจอกันใหม่ผม สวัสดีผม บ๊ายบาย